ถึงมรรคผลนิพพาน
ขออานิสงส์บุญ
ขออานิสงส์ผลบุญ
ที่อ้างและเอ่ยถึง
ที่อ้างและเอ่ยถึง
น้อมถวาย
น้อมถวาย
แด่แม่พระธรณี
แด่แม่พระธรณี
ผู้เป็นพยาน
ผู้เป็นพยาน
ของพระศาสดา
ของพระศาสดา
จงเป็นพยานว่า
จงเป็นพยานว่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะเว้นจากการฆ่าสัตว์
จะเว้นจากการฆ่าสัตว์
เว้นจากการลักทรัพย์
เว้นจากการลักทรัพย์
เว้นจากการประพฤติผิดในกาม
เว้นจากการประพฤติผิดในกาม
เว้นจากการพูดเท็จ
เว้นจากการพูดเท็จ
เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย
เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย
อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเจริญจาคานุสติ
ขอเจริญจาคานุสติ
เทวตานุสติ
เทวตานุสติ
เพื่อระลึกถึง
เพื่อระลึกถึง
คุณของพระรัตนตรัย
คุณของพระรัตนตรัย
ก้าวสู่ความ
ก้าวสู่ความ
เป็นพุทธ เพื่อก้าวสู่ความ
เพื่อก้าวสู่ความ
เป็นพุทธบริษัทสี่
เป็นพุทธบริษัทสี่
ใน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้
ใน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้
ขอเทวานุภาพแห่งเทวดา
ขอเทวานุภาพแห่งเทวดา
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
จงจดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจริญด้วยทรัพย์ภายนอก
เจริญด้วยทรัพย์ภายนอก
ที่ใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย
ที่ใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย
เจริญด้วยทรัพย์ภายใน
เจริญด้วยทรัพย์ภายใน
จากการให้ทาน
จากการให้ทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
และเจริญภาวนา
และเจริญภาวนา
และจงจดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
และจงจดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
สัญชาติไทย
สัญชาติไทย
นับถือพระพุทธศาสนา
นับถือพระพุทธศาสนา
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงกล่าวอนุโมทนา
จงกล่าวอนุโมทนา
และมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า
และมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า
เป็นอัศจรรย์ด้วยเทอญ
เป็นอัศจรรย์ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ